สวัสดีครับมาพบกับซีรีส์หมากฮอสนะครับเป็นแนวทางการเดินหมากฮอส ในแต้มอีปุ้มพบกับแต้มสูงขวานะครับพอดีมีผู้ติดตามขอเข้ามาเนาะ เราเป็นอีปุ้มฝั่งคู่แข่งเป็นสูงขวานะครับ ก็เรียกหมากสูงขวาริ้วมาหมากเดียวเลยนะครับเราจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้แต่เขาจะรับตรงนี้นะครับแต่ว่าเราต้องการเดินอีปุ้มตามคอนเซปต์ของผู้ติดตามขอเข้ามา17 21นะครับเราขึ้นเป็นอีปุ้ม เขาก็ขึ้น8 11ทีนี้เรา28 24เขา7มา10นะครับ เรา24 19เขา4มา8เราก็ ต่อเข้าไปนะครับ ช็อตแรกกิน3มา10ก่อน กิน3มา10เราขึ้นเป็นทรงนี้นะครับ8มา11เราขึ้นไปนี่ตัวนี้มานี่นะครับตัวนี้ไปนี่ตัวนี้กลัวโดนเข้ากินก็เลยเข้ากินเราเราก็ ปลดไปนี่ก่อนเลยนะครับแล้วเราก็ไปนี่ให้กินนะครับเราก็ขึ้นไปนี่ ทีนี้เราอย่าเพิ่งกินตัวนี้นะให้เรากินตัวนู้นก่อนนะครับตัวไกลเขากินมาปุ๊บเราก็กิน3อันนี้สวยๆเลยเนาะช็อตแรกนะครับ ทีนี้ พอเขาเดินต่อมาเขาเดิน8 11เรา26 23ทีนี้เขาไม่ขึ้นมานี่ เขาขึ้น10 15เราก็27 24นะครับเขา6มา10เรา24 20เตรียมไปตัดหางตัวนี้นะครับ24 20เขา ถ้ามาอย่างนี้ก็โดนต่อ2เนาะถ้าอยู่เฉยๆก็จะโดนตัดก็จะแพ้ก็เลยต้องเส้น แล้วก็มานี่เราก็เข้านี่นะครับตัวนี้เราก็ล็อกทันที4ตัวชนะเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะชนะไปเนาะ อาจจะไม่ครบทุกแยกทุกตอนนะครับอาจจะเป็น นี่นะครับทีนี้28 24เนาะ28 24 7มา10นะครับ24 19 4มา8อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กินเข้าไปนะครับ กินเข้าไป ตรงหมายเลข7นะครับทีนี้กิน2มา11บ้าง กิน2มา11เราก็ขึ้น31 27นะครับเขา6มา10 27 24นะครับ10 15ต้านเข้ามา เราก็26 23นะครับเขา1มา6เตรียมกลัวโดนกินฟรี กลัวโดนกินฟรีตรงนี้ก็เลย1 6แล้วก็เข้ากินนี่นะครับเขาก็6ไป10ไม่ต้องต่อ2นะครับตั้งไว้ต่ออย่างนี้แหละ แล้วก็ต่อไว้เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเขา ขึ้นมานี่ก็จุกนี่เรียบร้อยก็จะชนะไปทันทีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราขึ้นมา27 23 8มา11นะครับ28 24 7มา10อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็24 19นะครับทีนี้4มา8แล้วก็ สับไปนะครับ กินไปตรงหมายเลข7เหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็กิน2มา11อีกสักครั้งหนึ่ง31 27 6มา10นะครับ27 24 11 16ขึ้นเป็นแนวกองโจรเราก็ขึ้น26 23นะครับ16 20เราก็อุดไว้นะครับอุดไว้ทรงนี้8มา11 24 19นะครับ1มา5 1มา5เราก็เดิน19 16เขาก็ต้องอุดเนาะเพราะถ้าอย่างนี้เขาเสียเปรียบเขาก็เลยต้องอุดไว้3มา7แบบนี้นะครับเราก็16 12หลุดเข้าฮอตทันทีนะครับ5มา9 12ไป8นะครับ9 13 8ไป3นะครับขยับตัวนี้ไม่ได้ก็ต้องมา11 16 11 16ปุ๊บก็ตามมากิน2แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ อีกสัก 2-3 แยกนะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มานี่ไปมานี่ขึ้น27 23นะครับ8มา11 28 24คราวนี้7มา10เหมือนเดิมแต่คราวนี้จะแตกต่างตรงที่เดิน2มา7จะไม่ขึ้น8 4มา8แต่เดิน2มา7เป็นทรงสามเหลี่ยม ให้เราก็ขึ้นทรงกรรไกรเหมือนกันสามเหลี่ยมเหมือนกัน31 27 4มา8นะครับ27 24 8 12 24 20นะครับ6มา9 22 17 9 13เข้ากิน2เราอุดไว้นะครับ พอเราอุดไว้ปุ๊บเขาก็ขึ้น1มา5นะครับ เรา18 14 11 15ก็ต่อกันไว้แบบนี้นะครับต่อไปยังหมายเลข19 7มา11ก็ต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราขึ้นมานี่อันนี้แล้วก็เส้นไว้นะครับ เส้นไปมานี่ ลงมานี่เข้ากินนี่ถ้าเข้ากินนี่ปุ๊บเราก็ถอยหลังมานี่ก็ชนะเลยนะครับแต่ถ้าเข้านี่ปุ๊บเราก็ ให้กิน2ก็ชนะเลยนะครับทีนี้ถ้าเขาไม่เข้าล่ะเขามานี่เราก็มาบังคับเข้านะครับ ถ้าเข้านี่ปุ๊บก็มานี่ให้เขากินนี่แล้วก็ต่อ2ไปซะนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเขาเข้านี่เราก็ถอยไปนี่นะครับให้เขากินนี่ นะครับ เข้ามานี่ปุ๊บก็จับกิน2อันนี้ก็จะชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ มาอีกครั้งอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยนะครับ ทีนี้ <coughs> ต่อไป28 24นะครับ28 24 7มา10อีกครั้งหนึ่ง24 19เนาะ2มา7นะครับ31 27 4มา8นะครับ4มา8 27 24คราวนี้เดิน10 15ต่อขึ้นมาต่อมานี่เขาคงไม่มานะเพราะโดนกิน2เขาต่อมายัง15ตัวนี้นะครับเราเดิน3 2 28 เขา7มา10นะครับ เราก็24 20เตรียมยิง2 8 12 20 16นะครับกินทางไหนก็โดนหมดนะครับก็ต้องถ้ากินทางนี้ก็ยิ่งหนักก็เลยต้องกินทางนี้นะครับ เรากินไปตกหมายเลข11เขาเดิน10 15เข้ามาเตรียมต่อ11 18 15 19ต่อเข้ามานะครับ ต่อเข้ามาเราก็เข้า8ไป4นะครับ เขา20มา24ลงมาตรงนี้เราก็เดิน4มา18ถึงตรงนี้ยังไงก็ชนะแล้วนะครับ4มา18เขาเดิน3มา8เส้นไว้อย่างนี้เขาก็เดิน24 27มานี่นะครับ เราเดิน22 17เข้านี่ไม่ได้เพราะว่าเราจะไปนี่นะครับเข้าไม่ได้ ทีนี้เข้านี่ปุ๊บก็โดนอย่างนี้นะครับ กินไหนก่อนก็ช่างนะครับ ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับโอเคก็จะชนะไป อีกสัก2แยกเนาะ โอเคมานี่ปุ๊บมานี่ปุ๊บ27 23นะครับ8 11 28 24ทีนี้6มา10เป็นทรง5แต้ม ขึ้นสามเหลี่ยม31 27 4มา8นะครับ24 20มานี่ไม่ได้จะโดนต่อ2นะครับ24มา20ปุ๊บ8 12เราก็27 24นะครับ10 15 18 14โผล่ไปนะครับเข้ากินนี่ก็ต่อไว้ ต่อไว้ทรงนี้นะครับขึ้นไปนี่ถ้ามานี่ก็ต่อ2นะครับ ก็เลยต้องขึ้นมานี่ก็ไปก็อุดมานี่ก็ไปมานี่ถ้ามานี่ก็โดนเบี่ยง3อย่างนี้นะครับก็เลยต้องมานี่ก็เลยต้องต่อไว้อย่างนี้ นะครับเราก็กิน2ไป ลงมานี่ก็ไปลงมานี่ก็ไป ลงมานี่ก็เข้ากินนะครับเข้ากินเลยถ้าอุดก็โดนยิง2นะครับ เขาเลยต้องปล่อยเดินแถวๆนี้ตัวไหนก็ได้นะครับแพ้หมดนะครับเราก็กินไปกินมากินไปแค่นั้นเองก็ชนะแล้วนะครับ ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกแยกหนึ่งแยกสุดท้ายนะครับ ทีนี้8มา11นะครับ พอ8มา11ปุ๊บ เราก็28 24เนาะทีนี้ก็6มา10เหมือนเดิม ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมเหมือนเดิม4มา8ก็24 20กันตัวนี้ไว้ก่อน8 12 27 24นะครับ2มา6ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยม22 17 10 15เข้ากิน2เรา26 22อุดไว้นะครับ7มา10พอ7มา10ปุ๊บแล้วก็เดิน18 14เข้ากินนะครับเข้ากินเขาก็ต่อ1มา5กิน3มา10ทรงนี้นะครับ23 19 5มา9นะครับ32มา27 9 14นะครับ27 23อุดไว้นะครับ6มา9 6มา9 17 13กินฟรี17 13กินฟรีทีนี้เขาเดิน14 17เราก็กินไปตกนู่นเขาก็กินมาตกหมายเลข26ตรงนี้นะครับเราก็เข้า6ไป1นะครับพอ6ไป1เขาก็เข้า31พอ31เราก็เดิน23ไป18นะครับ กินมาทาง หมายเลข กินมาทางไหนดีเอ่ย กินให้มันตก หมายเลข8สิต้องให้มันตกหมายเลข8นะครับให้เขาอุดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เขาขึ้นมา32มา27อย่างนี้นะครับ31มา27เพื่อหวังที่จะกิน2เรา เพื่อหวังที่จะกิน2เราเราก็เดิน30มา25อย่างนี้ให้กินนะครับทั้ง25ให้เขากินมาตรงนี้แล้วเราก็เดิน8ไป3นะครับ เราก็กินไปนู่นเขาก็กินไปนี่ไปนี่เราก็กินกลับแค่นี้เราก็ชนะแล้วนะครับโอเคครับ ซีรีส์หมากฮอส ชุดนี้นะครับสำหรับแนวทางการเดินแต้มอีปุ้มพบ สูงขวา สุดริมขวาโอเคโทษทีครับไม่ใช่สูงขวา